มาแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ค่ะก็มาอยู่ท่ามกลางแสงแดดอีกแล้ว เมื่อกี้แดดมานะคะ พอไลฟ์ปุ๊บแดดหุบ ขอให้หุบไปตลอดทั้งไลฟ์เลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะพาไปชมรถสีส้มคันนี้ค่ะ หนูแดงขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้ไปก่อน แล้วก็ฝากพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรสามารถเม้นต์กันขึ้นมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูแดงจะตอบให้ได้เลยนะคะ หนูว่าหนูอาจจะต้องเป็นแบบว่า สมาธิสั้นสักอยู่เฉยๆไม่ได้เลยอะ เมื่อวานไปออกกำลังกายมาเมื่อยแขนกับปวดขามากๆเลย มาแล้วเนาะ มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวมารู้กันก่อนนะว่ารถคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะสำหรับสีส้มคันนี้ค่ะ เป็น Next Gen ในรุ่น Sport Gear Auto นั่นเอง ราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่สำหรับสีส้มคันนี้นะคะ ก็จะบวกสีนะคะ ไปเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ก็เป็น เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูของแต่งกันเลยว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับของแต่งค่ะกระจังด้านหน้านะคะ พร้อมไฟสิวสามจุด ตัวอักษรในปวดีค่ะ เป็นโทนสีส้มสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตัดกับสีดำนั่นเอง ซึ่งเข้ากันมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของไฟด้านหน้ากันบ้างสำหรับไฟด้านหน้าค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ทรง C-clamp นั่นเอง ครอบไฟด้านหน้าแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ดวงตาของรถนะคะ ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะขึ้นมาด้านบนกันบ้างสำหรับด้านบนนะคะ ติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ รูปแรดนะคะ สีส้มนะคะ แล้วก็มีเป็นสกู๊ปช่องลมนะคะ ติดเป็นแฟชั่นด้านบนทำให้ตัวฝากระโปรงเนี่ยมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวสกู๊ปเนี่ยจริงๆมันสามารถเลือกเลือกรูปได้นะคะ มันจะมีรูปแรดรูปม้า รูปกระทิงนะคะ อยากได้เฉดสีไหนเลือกได้เลย ตัวอักษรฟอร์ดตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเลือกโทนได้เลยค่ะพี่ๆ มาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อ หก นิ้วหมุดเงินค่ะ ซึ่งซุ้มล้อก็ไม่ได้มีแค่ลายนี้นะ เรียบๆก็มีลายฟันเฟืองก็มีนะคะ ตรงลายแบบนี้ก็คือสามารถ request มาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ลายแบบไหนนั่นเองค่ะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ยกอะไรเลยค่ะ คือเดิมๆเลยค่ะ เพราะว่าแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นั่นเอง คือถ้าแม็กขอบ สิบหก กับ สิบแปด นะคะ จะไม่ต้องยกนะ ก็คือใช้ช่วงล่างเดิมๆได้เลยค่ะ ยางเป็นยางมอนสเตอร์นะคะ เอ ที สาม นั่นเองค่ะ เป็นยางที่เงียบแล้วก็รีดน้ำได้ดีนะคะ สเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ แม็กขอบ สิบหก ของ Oasis สีดำตัดสีแดงเลยค่ะ แบบนี้เลย นี่ปะเดี๋ยวไปดูลายสติกเกอร์กันบ้าง โอ๊ย ปวดขา เจ็บขามากนะ นี่ค่ะสำหรับลายสติกเกอร์นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์สาดโคลน แล้วก็มีตัวอักษร Ranger นั่นเอง เบ้ามือจับคิ้วกษัตริย์ราวหลังคาติดตั้งให้ค่ะ แล้วก็เบ้ามือของตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ซึ่งเขาทำสีเดิมๆมาอยู่แล้วจากโรงงานนั่นเองค่ะ อ่าลืมบอกไปนะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบเดียวนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็สาดโคลนแบบนี้เลยค่ะ ติดตั้ง roll bar แขนยาว Outlander ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นแบบสไตล์ออฟโรดเลยค่ะพี่ๆ ด้านท้ายค่ะ ครอบไฟท้าย ครอบฝาท้ายแบบเป็นโลโก้ มีกล้องมองด้านหลังนะคะ ตัวอักษร FORD ก็เป็นโทนเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ นี่เลือกโทนได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะติดเป็นตัวอักษร Ranger อะคริลิกก็ได้นะคะ แต่ว่าคันนี้ก็ไม่ได้ติดเนาะ แต่ว่ามันก็สวยอยู่นะคะพี่ๆ เป็นไงคะสำหรับรถคันนี้เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าแดดอาจจะต้องแกล้งหนูแน่นอน คือยังถ่ายคลิปยังไลฟ์สดไม่เสร็จเลยนะ แดดมาแล้วค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อดีนะ ตอนนี้พี่ๆน่าจะทำงานกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันน่าจะเลยพักเที่ยงไปแล้ว รถก็สต็อกรถก็ไม่มีให้ดูเลยเพราะปล่อยกันไปหมดแล้วนะคะพี่ๆ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีช่วงเย็นนะคะ ก็จะมาดูว่าช่วงเย็นนะคะ จะเป็นรถรุ่นอะไร แต่ที่เห็นนะคะ อาจจะเป็นรถสีส้มเนี่ยแหละ แต่เป็นสีส้ม Wildtrak นะคะ แล้วก็ใส่แบบว่า roll bar แขนยาวของ Hamer ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะ ลาพี่ๆไปก่อนนะคะ พอน้องแดดเริ่มมาแล้วค่ะพี่ๆ น้องแบบไม่ใจดีกับหนูเลยอะ่ะ โอเคค่ะพี่ๆไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย